เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่ในส่องทัวร์จีนกันอีกแล้วครับผมระหว่างการแข่งขัน RNGM แล้วก็ KZ ตึงๆสองคนอาโนแล้วก็อาเมา แล้วก็เจอกับ YunHai กับนิชินนะครับผมก็จะเป็นการแข่งสองต่อสองนะครับในโหมด Racing นะครับผมตอนนี้เขาก็แบนด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันในเกมแรกกันเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า KZ ทั้งสองคนเนี่ยผมก็ติดตามและดูมาเขาขับค่อนข้างที่จะนิ่งกันทั้งสองคนเลยนะเหมือนแบบชื่อก็คล้ายๆกันพี่น้องกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนี่ย <laughs> มาด่านแรกครับผมกำแพงเมืองจีนที่มีอยู่ไม่กี่กำแพง ออกตัวมาโอ้โหดิชินพลาดครับผม แล้ว อาเมาขึ้นนำไปแล้วครับผมตอนนี้ KZ สองคนครับอย่างที่บอกครับผมอุ้ยแล้ว sideway ผิดครับนิชินโอ้โหแก้มาโดยการกด อี ซี ยู ไปก่อนนะครับผม กด อี ซี ยู แก้ไปก่อนแล้ว YunHai ครับ ใช้รถวุ้นครับวิ่งตามมาครับตรงนี้โค้ง quick turn ไม่ quick turn ครับผม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาโอ้โหทั้งสองคนครับขับตามมาแต่ RNGM ครับผม นิชินยังคงตามหลังครับเอ้าแล้วไปพลาดชนกันครับผมอยู่ไหนได้โอกาสจังหวะนี้พยายามที่จะขับแซงแซงมาได้หนึ่งคนครับผม ตอนนี้อาเมาโดนแซงไปเป็นที่เรียบร้อยอาโนขึ้นนำครับแล้วโอ้โห ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยงามมาก ต่อโค้งมาทำได้ดีครับอยู่ไหนครับแล้วทำไมรถมันส่ายขนาดนั้นวะ อาโนทำไมรถส่ายขนาดนั้น แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับ YunHai ครับขึ้นนำแล้วครับตอนนี้แล้วโค้งสุดท้ายเอ้าเอ้าโอ้โหแล้วไปสะดุดครับผมเกือบ <laughs> เกือบแล้วเกือบไม่เข้าเส้นชัยนะครับผมหลังจากที่แข่งกันเสร็จสิ่งที่ทำก็คือ กินน้ำกินน้ำแซ่บหลาย เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับผม ด่านอัลฟานะโอเค แล้วในด่านนี้ครับเป็น อาโนครับซึ่งเลือกใช้รถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เนี่ย คือมันมี boost แต่จำชื่อรถไม่ได้นะซึ่งยังไม่เข้าไทยเลยนะรถคันนี้แล้วก็คันนี้มีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นชื่อรถว่า L Twin Wolf ใช่ไหมเออ skill มันเหมือนคล้ายๆกับแมคลาเรนเลยนะครับผมก็คือออกตัวแล้วมันก็พุ่งได้เลยนะครับเหมือนมีไนโตพุ่งออกมาแล้วตอนนี้ครับผมโอ้โหนำโด่งมาแล้วครับ อาโนครับ และนิชินตามมาอันดับที่สองครับคือทุกคนใช้ Twin Wolf กันหมดเลยนะ ยกเว้นอาโนครับ อาโนที่ขึ้นนำอยู่เนี่ยก็มี boost ที่แบบว่าใช้ได้ เพิ่มขึ้นมาด้วย skill รถของเขาเองผ่านไปด่านแรกครับ YunHai ลังท้ายอยู่ครับบวก สองจุดหก วิ <laughs> น่าจะไปพลาดช่วงหลังเอ้าแล้วพยายามที่จะซูเปอร์ พยายาม heavy เมื่อสักครู่นี้ครับผมแต่ไป ตำดากของนิชิน ก็เลย รถหยุดเลยเมื่อกี้รถหยุดไม่เหมือนส้มหยุด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา อาเมาพยายามที่จะตามครับ Super Drift ดับ เบิล ซี ดับเบิล โอ้โหแล้วไปไกลเลยครับอโนครับผมด่านนี้น่าจะแบบ take ไปได้แน่นอนครับคะแนนน่าจะเยอะแน่นอนครับถ้า ไอ เจม สองคนที่ลังท้ายนี่ตามไม่ทันนะ มาดูครับโอ้โห Super Drift ไม่มีพลาดเลยครับสำหรับอาโน Super Drift มาอีก Super Over Drift โอ้โห ความเร็วนี่แรงนะตะกี้ผมแอบดูสามร้อยสิบแปดเลย นะสิ่งที่นักแข่งจะทำก็คือ แซบครับผม แอบกินน้ำ เรามาต่อกันในด่านต่อไปกันเลยครับด่านที่สามครับตอนนี้คะแนน KZ นำอยู่สี่แต้มเลยนะสี่สิบต่อสามสิบหก ด่านจักรวาลบัตเตอร์ไฟครับผมเรียกด่านนี้ว่างี้เอ้าแล้วโอ้โห YunHai ครับไปรีรถครับผม น่าจะเข้าโค้งแล้วก็แบบชิดวงในนะ เลยพลาดครับแต่ยังตามมาได้ครับดีนะพลาดตอนแรกยังมีโอกาสที่จะตามมาอยู่ครับ ดับ เบิล ซี ดับเบิล ดับเบิล มาเหินเก็บในโตเลี้ยง boost ปึ๊บปุ๊บเลี้ยง boost มาแล้วนิชินขึ้นนำครับโอ้โหแล้วอาโนครับ พยายามที่จะหันหน้ารถเพื่อที่ขึ้นข้างบนเพื่อที่จะเอา boost แต่ไม่ได้ครับหันหน้ารถไม่ทันครับด่านเมื่อด่านนี้ก็แบบ สิ่งที่อันตรายที่สุดก็เลยที่สุดเลยก็คือโค้งเมื่อสักครู่นี้แหละเนี่ยที่เราต้องกด อี ซี ยู ลงมาแล้วหันหน้ารถนะครับผม ตอนนี้อาเมาครับที่สามครับพยายามตามไอเจมอยู่สองคนครับนิชินขึ้นนำโอ้ยแล้วหันหน้ารถอย่างนี้ต้อง sideway ออกครับโอ้โหดีครับเกือบชนยังแก้สถานการณ์มาได้ครับ อยู่ในอันดับที่สองครับนิชินอันดับที่หนึ่ง มาดูตรงนี้ครับโอ้โหทำได้ดีครับ YunHai ทำได้ดีครับไอเจมสองคนทำได้ดีฮะ ยังคงนำอยู่ครับผมแล้วเลี้ยง boost มาสวย ซี ดับเบิล ดับเบิล Quick Turn แล้วก็ ดับ เบิล ซี ดับเบิล ดับเบิล บอกโหความเร็วความเร็วเยอะมาก นะรถบัตเตอร์ไฟ เป็นรถที่แบบ ติด meta ด้วยเหมือนกันนะเออถ้าใครมีก็แบบแจ๋วเลยนะครับใช้ยาวๆเลยคันนี้แต่แบบไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ทุกด่านไหมนะ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผม ด่านไดโนเสาร์ด่านที่สี่ครับโอ้โหตอนนี้คะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วไอเจมตามอยู่แต้มเดียวครับ แล้วรอบนี้ครับ YunHai เป็นคนที่ขับรถ ไอรถนี้บ้าง เหมือนจะเป็นรถแบบ รถดีอีกคันหนึ่งเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อรถอะไรซึ่งในจีนกับในไทยเนี่ยเรียกไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวพอเข้าไทยก็เป็นอีกชื่อหนึ่งจีนก็อีกชื่อหนึ่งแล้วอยู่ๆไปสักพักเดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อรถอะไรก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้นิชินครับหลังท้ายมาผู้เล่น KZ สองคนเลือกใช้มาเป็นรถอุลตร้าแมนฮะ ถ้าใครมีคันนี้ก็แบบ ยังใช้ได้ดีอยู่นะเออ น่าจะเป็นรถ Speed Part หรือเปล่าไม่แน่ใจคันนี้นะครับ รถ Speed Part บางคันนี่ก็แบบดีนะ ใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็อดเดทของนิชินก็พยายามที่จะแซง KZ สองคน อือหือ แซงได้ไหมครับแซงมาได้มาหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหแต่ไปกด ซี ดับเบิลยู แทนครับนิชินโอ้โหแล้วอาโนพยายามที่จะ Heavy Braking Drift ครับ แต่ทำไม่ได้ครับไปชนท้ายอ้าวแล้วนิชินครับโอ้โหมีโอกาสขึ้นนำครับ โอ้โห แล้วเลี้ยวมาจังหวะนี้เกือบชนหนิง YunHai บอกว่าชิวๆเลยครับผม ขับนำโอ้โหแล้วคะแนน แล้วเวลาครับ โอ้โหเคแค่สองคนครับตามไม่ทันครับ นั่นก็เป็นเพราะดื่มน้ำ เรามาต่อกันในด่านที่ห้าครับผม อู้ด่านนี้ไม่ค่อยเห็นนะ Highway วันครับ และเลือกใช้รถ คันที่มี boost มาทั้งสองคนเลยระหว่างนิชินกับ อ่านิชินกับอาเมาครับผมนี่ครับเขียบ ไล่กันมาจังหวะนี้ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับโอ้โหแล้วรถสะบัดครับผม อืม เสียหายหลายแสนแล้วโอ้โห YunHai ครับ ซึ่งใช้เป็น S Light หรือเปล่าครับไม่แน่ใจหรือว่าคาเคน น่าจะคาเคนนะอ่า แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับผมโอ้โหไปล้างท้ายเลยครับใช้รถดีครับตอนนี้แต่ล้างท้ายอยู่ นิชินขึ้นนำครับซึ่งใช้รถคันนี้ เอาแล้วไปกด อี ซี ยู ครับผมตัวเองไปชน ขอบข้างทางครับแล้วหน้ารถไม่ได้หันไปอีกทางที่จะไปครับกลายเป็นกด อี ซี ยู กลับหลังไปเลยครับผมโอ้โหตอนนี้เสียหายหนักครับ แล้วเคแค่สองคนล้างท้ายครับโหบวกห้าวิเลยครับ สำหรับอาเมาครับผม แล้วไอเจมสองคนครับโอ้โหที่หนึ่งกับที่สองครับได้คะแนนด่านนี้ไปตึงๆเลยฮะโอ้โห แล้วดู อาเมาครับบวกไป สี่จุดแปดหก วิ นะฮะที่ ไอ จี เอ็ม ขับดีเพราะว่าเขา สวบน้ำมาต่อกันในด่านต่อไปครับผมนั่นก็คือด่าน Great Wall นะใช้รถเสือไฟนะครับแล้วก็ รถวุ้นเจลลี่ <laughs> ออกตัวมา อาโนขึ้นนำครับ หนิงชิงก็ใช้รถไฟเหมือนกันครับผมติดไฟเป็นคนติดไฟแล้วพยายาม super drift ตรงนี้สองต่อสองนี่มันเป็นสี่คนแล้วก็เบียดยับยับกันเลยจังหวะนี้ครับผม YunHai ขึ้นนำครับเลี้ยง boost มา ซี ดับเบิลยู เอาแล้วไปกินหินข้างทางครับ โอ้รถมันแซบไปหน่อยครับผม อยากกินหิน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา หักโค้งโอ้โหอาเมาก็ชนเหมือนกันครับเมาโค้งครับ โอ้แล้วตามมาแล้วครับผม YunHai บอกขับสบายสบายนิชินบอกเอาอีกแล้วไอ้สองคนนี้มันตามมาอีกแล้ว มันตามมาอีกแล้วโอ้โหแล้วโดนเบียดกระเด็นเลยครับสำหรับนิชิน โอ้แล้วอาเมาครับ ไปชนขอบข้างๆครับทำให้ความเร็วรถครับผมแล้วซีดาบเบียวดาบเบียวมาอืมเบียดกันอีกแล้วเบียดกันมาดินิชินก็มาดิครับ โอ้โห ไม่ยอมครับ พยายามที่จะเบียดคืนเอาตำแหน่งที่ดีครับแล้วนิชินโอ้โหเข้าอันดับที่สามครับผม โอ้โหแล้วอาโนครับบวกไปสี่วิเลยคะแนนหายไปหวบเลยครับตอนนี้ RNGM เนี่ยเก่งเพราะ <laughs> ดื่มน้ำ <laughs> เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับด่านที่เจ็ดครับคะแนนห่างขนาดนี้น่าจะ ไม่น่าจะมีต่อถึงด่านสิบด่านเก้าแล้วนะ อืม ถ้า RNGM ชนะด่านนี้อีกก็ ชนะน่าจะชนะไปเลยนะครับผมมาด่านเจ็ดดาวครับเป็นด่านตัดสินครับผม เลี้ยง boost มาเอ้า แล้วอาโนไม่ติด boost โอ้โหแล้วเอ้า แล้วเหิน ซี ดับเบิลยู เอา boost flying ไม่ได้ด้วย โอ้โหสถานการณ์แย่แล้วครับตอนนี้แต่อาเมาครับยังคงขึ้นนำอยู่ครับผมพยายามที่จะแบกเพื่อน แล้ว RNGM ต้องลุ้นให้ RNGM พลาดนะครับถึงจะได้คะแนนที่ดี แต่ตอนนี้ครับนิชินครับยังตามแล้วก็ตามด้วย YunHai ครับ โอ้โห ต้องสังเกตดูถ้าสังเกตด้านซ้ายล่างเห็นเอ้าแล้ว RNGM พลาดนิชินครับ ไปชนขอบครับผม แล้วอาโนขึ้นนำมาตามครับโอ้โหคะแนน จะขาดไหมครับเนี่ยไม่น่าจะขาดนะครับผมมาถึง น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของด่านแล้ว super drift มา ซี ดับเบิลยู ตอนนี้อาเมาขึ้นนำครับ YunHai ตามครับ ตามมาครับผมอ้าว YunHai ลงครับลงข้างล่างครับผมไม่ใช่ทางลัดครับเป็นทางรีรถครับผมข้างล่าง ซี ดับเบิลยู มา sideway ซี ดับเบิลยู มาอีก sideway ครับผม อาเมาครับ ไม่พลาดครับผม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป เข้าที่หนึ่งไปครับตามด้วย RNGM สองคนน่าจะไม่ผ่านนะครับผมโอ้โห RNGM ตานี้ถือว่าขับได้ดีครับ YunHai ก็เยี่ยมเลยนะฮะ เรามาสรุปตารางคะแนนครับ RNGM ชนะไปสิบคะแนนเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตานี้ KZ พลาดเยอะครับอืมพลาดหลายโค้งเลยนะ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่มซับไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ YunHai ครับเป็น เอ็ม วี พี ของสนามนี้คะแนนเฉลี่ยสิบ นะครับผมโหสิบคะแนนเลยนะถือว่า มาตรฐานมาตรฐาน นะครับผมโอเคแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าไปแล้วบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ